สวัสดีครับ มาจัดฮวงจุ้ยกับฤกษ์ยาม หกสิบสี่ ข่วยของโต๊ะทำงานกันนะครับ ว่าโต๊ะทำงานนี้จะเข้ากับคนไหมนะครับ ท่านนี้เป็นท่านที่สองนะครับ ส่งองศาเข้ามาคือ สองร้อยห้าสิบห้า องศา แล้วก็เกิดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เราก็จะมาดูกันว่า ทิศของโต๊ะทำงานกับคนจะเข้ากันไหมนะครับ ครับ ที่ สองร้อยห้าสิบห้า องศาก็ถือว่าเป็นดาวตรงอยู่นะครับ ก็อยู่กลางๆอยู่นะครับ แล้วก็ได้ควย เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็คือพลังเจ็ดแล้วก็ยุคหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งขวาสุดนะครับ ปีเกิดก็จะได้เป็นพลังเก้านะครับ ข้างล่างก็จะเป็นยุคเก้านะครับ ก็คือบนเก้าล่างเก้านะครับ จะเห็นว่าด้านบนเจ็ดกับเก้าไม่เข้ากันนะครับ ก็แต่ว่า มาดูที่ด้านล่างนะครับ ที่ยุคหนึ่งกับเก้าก็จะเข้ากันด้วยภาคีสิบโชคลาภก็คือทิศกับคนนะครับ ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีมาก เป็นภาคีสิบโชคลาภ ทีนี้มาดูฤกษ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดโมงถึง แปดโมงห้าสิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นฤกษ์พลังเป็นหนึ่งนะครับ ที่พลังนะครับหนึ่งก็คือหนึ่งอยู่ที่ปีเดือนวันยามที่พลังด้านบนทั้งสี่แถวเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเก้านะครับ ปีเกิดนะครับ ก็คือคนเนี่ยจะเข้ากับหนึ่งที่ปีเดือนวันยามทั้งสี่แถวเลยนะครับ ที่เป็นภาคีสิบโชคลาภนะครับ ก็คือคนกับฤกษ์นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ทิศเจ็ดหนึ่งนะครับ ด้านล่างยุคนะครับ ยุคหนึ่งก็จะเข้ากับเก้าที่วันกับยามนะครับ ก็เป็นภาคีสิบโชคลาภเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าสามสะพานนี่เชื่อมถึงกันนะครับ ฟ้าดินคนนะครับ ก็ส่งผลถึงเจ้าพิธีได้ไวฤกษ์อย่างนี้นะครับ ก็ควรจะต้องจัดเลยนะครับ ก็ ไม่ต้องปรับโต๊ะเลยนะครับ ก็อาจจะไหว้พระที่บ้านหรือว่าพระภูมิเจ้าที่นะครับ ก็สวดมนต์ขอพรนะครับ แล้วก็อาจจะให้เลยเวลา เจ็ดโมงสิบแปดนาทีเลยเวลาโขงเจียมไปสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะ เคาะประตูหน้าบ้านนะครับแปดครั้งแล้วก็เข้าไปนั่งที่โต๊ะทำงานได้เลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับ ฮวงจุ้ยกับฤกษ์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ แล้วก็ถ้าท่านที่สนใจก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้ที่เพจ หรือว่า YouTube ซินแส